รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ความฝันจริงๆตั้งแต่เด็กก็คืออยากเป็นครู โตขึ้นก็เลยมีความคิดที่อยากจะเป็น NGO ที่แบบออกอาสาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นคือความฝันเราจะไปสอนเขาในชุมชนจะเป็นพัฒนาชุมชนเนี่ย เราจะต้องมีความรู้อะไรไปสอนเขา แล้วพอตรงนี้เป็นตัวจุดประกายที่ทำให้เปิ้ลมองว่า เราไม่มีอะไรไปสอนเขาเลยยกเว้นภาษาอังกฤษ
ช่วงแรกๆเนี่ย การที่มาทำเกษตรเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ต้องใช้การตัดสินใจที่เด็ดขาด มากค่ะ ซึ่งรู้สึกว่าเปิ้ลเนี่ยพอเขาตัดสินใจที่จะมาเป็นเกษตรกรแล้วเนี่ยเขาตัดสินใจจะทำอะไรเขาก็จะทำให้ได้ แล้วก็ให้ดีที่สุด
เปิ้ลคิดว่าชีวิตหนึ่งอะค่ะ เราเลือกจะทำอะไรแล้วอยากจะให้อาชีพนั้นอะส่งผล แล้วก็มีแรงกระทบถึงสังคมให้ได้มากที่สุด
สวัสดีครับคุณผู้ชม ขณะนี้คุณกำลังรับชมรายการคนเปลี่ยนโลก รายการที่จะสร้างแรงบันดาลใจจากคนบันดาลใจ ที่จะปลุกให้คุณผู้ชมลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองและโลกใบนี้ คุณผู้ชมครับ หากพูดถึงจังหวัดเชียงราย คุณผู้ชมคงนึกถึงภาพธรรมชาติป่าเขาเมืองเหนือ ดอกไม้เมืองหนาว อากาศบริสุทธิ์เย็นๆ และสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ที่ยังคงความเป็นธรรมชาติไว้ได้อย่างสมบูรณ์ ซึ่งวันนี้รายการคนเปลี่ยนโลกได้พาคุณผู้ชมเดินทางมาที่อำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายกันครับ ซึ่งที่นี่ก็มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่โดดเด่นเป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดี อย่างเช่นภูชี้ฟ้าและดอยผาหม่นนั่นเอง และจากข้อมูลทรัพยากรธรรมชาติสำคัญในพื้นที่อำเภอเทิงพบว่าพื้นดินแห่งนี้อุดมสมบูรณ์ด้วยแหล่งน้ำป่าไม้และดินดี ที่เหมาะแก่การเพาะปลูกพืชไร่และไม้ผล จึงไม่แปลกใจเลยครับ ที่อาชีพหลักของผู้คนในพื้นที่ก็คืออาชีพเกษตรกรรมนั่นเอง พูดถึงแนวทางการทำเกษตรในปัจจุบันจะเห็นว่ามีเกษตรกรจำนวนไม่น้อยทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ที่หันมาสนใจและเลือกเดินตามวิถีเกษตรแบบอินทรีย์ รวมถึงการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์แบบผสมผสานตามแนวพระราชดำริ เพราะนับตั้งแต่มีการให้องค์ความรู้กับเกษตรกร ให้การส่งเสริมและสนับสนุนการทำเกษตรอินทรีย์ และวิถีเกษตรแบบผสมผสานมาได้ระยะหนึ่งแล้ว ผลของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าเกษตรอินทรีย์คือทางอยู่รอดที่ยั่งยืนของเกษตรกรไทยในปัจจุบันจริงๆและบุคคลเปลี่ยนโลกของเราสัปดาห์นี้ก็เป็นเกษตรกรเลือดใหม่ ที่ตัดสินใจเลือกประกอบอาชีพเกษตรกรในแบบเกษตรวิถีใหม่คือ เกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียง ในผืนแผ่นดินของตระกูล ทั้งๆที่เธอทั้งสองมีโอกาสและทางเลือกที่มากกว่าในสายงานอาชีพที่ได้ร่ำเรียนมา เพราะอะไรเธอจึงตัดสินใจเป็นเกษตรกร มาหาคำตอบของจุดเปลี่ยนชีวิตครั้งนี้ด้วยกันครับ
ชื่อวิลาสินีนามสกุลกิตะพาณิชย์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อเชอรี่นะคะ ปัจจุบันทำการตลาดอยู่ที่ไร่รื่นรมย์ค่ะ
ชื่อศิริวิมลกิตะพาณิชย์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อเปิ้ล ปัจจุบันอยู่ฝ่ายการผลิตที่ไร่รื่นรมย์ค่ะ
เรียนจบอะไรกันมาครับ
เชอรี่จะจบจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญนะคะ หรือเรียกง่ายๆว่า ABAC อะค่ะ ที่กรุงเทพ จะเรียนด้านสาขา major เนี่ยจะเป็นด้านการตลาด แล้วก็ minor เนี่ยจะเป็นนิเทศค่ะ
ค่ะ จบสาขานิเทศศาสตร์ค่ะ มหาวิทยาลัยเมลเบิร์นยูนิเวอร์ซิตี้ ประเทศออสเตรเลียค่ะ
เห็นว่าชอบกิจกรรมออกค่ายอาสาตั้งแต่เด็กๆ เล่าให้ฟังหน่อยครับ
ป.4 ป.5 ป.6 เงี้ยค่ะ ก็จะขอเขาไป ชอบแบบ ลุยๆอย่างเงี้ยค่ะ ยิ่งกันดารยิ่งชอบอะไรเงี้ยค่ะ ยิ่งกินอาหารแปลกๆยิ่งชอบ
โอ้โห เป็นผู้หญิงชอบลุยตั้งแต่เด็กเลย แล้วการออกค่ายอาสาให้ประสบการณ์อะไรกับเราบ้างครับ
สิ่งเหล่านี้ค่ะ ตั้งแต่ที่ไปมาเราจะเห็นว่าเด็กแต่ละที่อะค่ะ คือเขาตั้งแต่เขาเด็กๆอะเขาสามารถทำได้ทุกอย่าง ช่วยพ่อแม่ทำนู่นทำนี่ สามารถหุงข้าวได้ สามารถทำอะไรได้ เพราะทุกครั้งที่เปิ้ลไปอะ เปิ้ลรู้สึกว่าแทนที่เราจะไปให้เขาอะ เขากลับให้เรามากกว่า เปิ้ลจะบอกเขาเสมอว่า รู้ไหมว่าคุณแต่ละคนมีความสามารถมากแค่ไหน คือสิ่งที่เปิ้ลไปไม่ได้ไปให้เขา แต่ไปบอกในสิ่งที่เขามีอยู่แล้ว ให้เขารับรู้ว่าเขามีความสามารถนะ เขาไม่ใช่คนไร้ค่า เขาไม่ใช่คนด้อยโอกาส แต่จริงๆเขาเป็นเด็กที่เก่ง เพราะว่าความลำบาก ไม่สะดวกสบายเนี่ย กลับทำให้เขาแข็งแกร่ง กลับทำให้เขาสามารถเอาตัวรอดได้
นั่นก็คือประสบการณ์ที่ได้จากโลกภายนอก แล้วในครอบครัวล่ะครับ คุณพ่อคุณแม่ได้หล่อหลอมเราให้เป็นเราแบบทุกวันนี้ยังไงบ้าง
เรื่องความอดทนเป็นอย่างแรก ความอดทน อย่าบ่นกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ให้เราเรียนรู้จากตรงนั้นว่าเราจะแก้ไขยังไง แล้วมองในแง่ดีของสถานการณ์นั้นว่ามันเกิดขึ้น มันมีเหตุผลที่ให้เกิดขึ้นเนี่ย เราจะแก้ไขมันยังไง บวกกับว่าเรื่องการประหยัด คือจะเห็นชัดจากคุณพ่อตั้งแต่เด็กๆ คือคุณพ่อประหยัดมาก คือแบบถามป๊าทำไมมีเงินแล้วไม่ใช้อะ บอกว่าเราต้องเก็บไว้นะ เราเองมีที่นอน มีบ้าน มีอะไรครบแล้ว เราจะต้องเก็บเงินอย่าใช้ฟุ่มเฟือย ใช้ให้พอเพียง เพื่อที่จะเก็บเงินตรงนี้ไปช่วยเหลือคนอื่นที่เขาไม่มีเหมือนเรา เพราะว่าอย่างคุณแม่ก็จะเป็นคนที่ให้ตลอดตั้งแต่เด็กๆก็จะเห็นคุณแม่ให้คนนู้นให้คนนี้ ใครมีปัญหามาก็จะเข้ามาหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงสิ่งเหล่านี้เป็นหล่อหลอมทำให้เปิ้ลกับพี่เชอรี่เป็นอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วคุณเชอรี่ล่ะครับ ได้เห็นแบบอย่างอะไรจากคุณพ่อคุณแม่บ้าง
บางคนที่เขาเข้ามาเนี่ยเขามีปัญหาเขาก็มาปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่คือไม่ใช่ให้แค่เงินนะคะ แต่คือคุณพ่อคุณแม่จะให้ทั้ง แนวคิดหรือว่าการใช้ชีวิตโดยที่ไม่ใช้ฟุ่มเฟือยอะค่ะ คือเรามีอยู่เท่าไหร่เราใช้เท่านั้น คือเราต้องรู้จักการบริหารจัดการเพื่อที่เราจะสามารถมีผลกระทบดีๆต่อคนอื่นด้วยค่ะ เราก็ กลายเป็นว่ารู้สึกชอบที่จะให้ แล้วพอเราให้เรามีความสุขมากขึ้นนะคะ
การให้ทำให้เรามีความสุขยิ่งกว่าการรับ นี่เป็นความจริงที่สุดครับ แล้ววันที่ตัดสินใจบอกท่านว่าเราจะเป็นเกษตรกร ท่านว่ายังไงบ้างครับ
ก็ความรู้สึกแรกก็คงช็อกแล้วก็อึ้ง <laughs> แต่ก็คือว่าต้องบอกก่อนว่าเพราะของเปิ้ลก่อนที่จะมาทำไร่เนี่ยเปิ้ลไปเรียนที่1ไร่1แสนมาแล้ว แล้วอยู่ที่นั่นมาปีหนึ่งมันก็เป็นเหมือนเตรียมความพร้อมให้คุณพ่อคุณแม่ค่ะ แต่เขาก็นึกว่าเรียนแล้วก็นึกว่าจะจบ ตรงนั้น แต่ก็คือพอมีพื้นที่ตรงนี้เปิ้ลก็เลยบอกว่าขอมาอยู่ตรงนี้นะ เขาก็เลยบอกว่าจะอยู่ยังไง จะอยู่ได้หรอ ซึ่งเปิ้ลก็บอกว่าก็อยู่มาแล้วนะที่ไปเรียนมาก็ทำให้เห็นว่าอยู่แล้ว เพราะตรงนั้นก็อยู่คนเดียว
ตอนที่อยู่1ไร่1แสนใช้ชีวิตยังไงครับ
คุณแม่พูดมาประโยคนึงว่าเนี่ยอย่าลืมล็อกประตูบ้านดีๆนะ ปิดหน้าต่างดีๆแอปเปิลเขาก็หัวเราะเขาก็บอกไม่มีประตู <laughs> ไม่มีหน้าต่าง คือ1ไร่1แสนเนี่ยคือเขาจะให้อยู่ร่วมกับธรรมชาติเลย จะอยู่บนพื้นที่ของตัวเองใน1ไร่ ก็จะมีแปลงนา มีสัตว์เลี้ยงต่างๆ ที่เขาสอนเราว่า1ไร่เนี่ยควรจะมีอะไรบ้าง ซึ่งตอนแรกเราก็ไปเยี่ยมแอปเปิลที่นั่นนะคะ เราก็ยังช็อกอยู่ว่าโอ้โห คือเก่งเนอะที่เขาอยู่ได้ขนาดนี้
แต่การเป็นเกษตรกรเต็มตัวจริงๆมันยากกว่าเยอะนะครับคุณพ่อคุณแม่ท่านเชื่อในตัวเราไหมว่าทำได้
เมื่อเราตัดสินใจแล้ว คุณพ่อคุณแม่ก็ support เต็มที่ คุณพ่อคุณแม่ก็ให้คำแนะนำ แล้วก็ส่งเสริม ว่าไหนๆเราจะมาแล้วเขาก็ส่งเสริมว่าแนะนำว่าจะอยู่ยังไง ควรจะต้องเตรียมยังไงบ้าง ควรจะวางแผนยังไงเนี่ยค่ะ
เมื่อเราตัดสินใจเริ่มต้นทำอะไรก็ตาม การได้รับกำลังใจและแรงสนับสนุนจากคนในครอบครัว เป็นพรในการเริ่มต้นที่ดีที่สุดแล้วครับ ช่วงหน้ากลับมาติดตามหนทางการเป็นเกษตรกรมือใหม่ของทั้งคู่ รับรองครับว่าอัดแน่นไปด้วยแรงบันดาลใจดีๆ ให้กับคนที่กำลังคิดเริ่มทำสิ่งใหม่ๆ อย่างแน่นอน รอชมให้ได้นะครับ
เจออุปสรรคเยอะมากที่ว่าจริงๆปลูกข้าว4รอบแล้วไม่ได้ เพราะว่าเจอน้ำท่วม คือปลูกไปแล้วคือแบบข้าวงามมากสวยมาก แล้วเจอน้ำท่วมแบบเดือนหนึ่งอะ เราก็เสียใจนะคะ แต่เราก็โอเคเรียนรู้แล้ว แล้วชาวบ้านจะบอกว่า พอมาเจอเราบอกโอ๊ยนึกว่ากลับบ้านไปแล้วอะไรเงี้ยเราบอกโอ๊ยไม่กลับหรอกลุงก็น้ำท่วมข้าวก็มาปลูกผัก